สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญาลักษณ์ สุภวงศ์ เลขที่ ยี่สิบสอง รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเจ็ดหนึ่งสองสอง คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย ชั้นปีที่สอง วันนี้จะมาท่องกฎของลูกเสือสิบข้อ ไปฟังกันเลยค่ะ
กฎของลูกเสือมีสิบข้อคือ ข้อหนึ่ง ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ ข้อสอง ลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และซื่อตรงต่อผู้มีพระคุณ ข้อสาม ลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์ และช่วยเหลือผู้อื่น ข้อสี่ ลูกเสือเป็นมิตรของทุกคนและเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลก ข้อห้า ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ข้อหก ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ข้อเจ็ด ลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดา และผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ ข้อแปด ลูกเสือมีใจร่าเริงและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ข้อเก้า ลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์ ข้อสิบ ลูกเสือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ ขอบคุณค่ะ